กูสาวางแผนไว้อย่างดี
แป๊บนึงนะไอ้ซับกูต้องกูขออันนี้ลดก่อน
ทำอะไร
มี
เออมึงอยู่คนไทย
มีตัวหนึ่ง
อะไรมีอะไร
มีตัวหนึ่งทำลายรถกู
ใครวะ
ก็ไม่รู้สินะ
<laughs>
ทำไมมันถึงขึ้นว่าบล็อกวะ
ใครหัวเราะก็คนนั้นแหละ
บล็อกเหรอ
มันขึ้นว่าบล็อกอะแปลว่าอะไรวะ
ไอ้ซับ ไอ้ซับอินไว้ใหม่
มันขึ้นว่าบล็อกอะ
ถ้ามันต้องยิงมาใหม่เปล่าวะ
ลองเลิกอินไว้แล้วก็อินไว้ใหม่ดิ
อินไว้รัวๆแล้วเนี่ย มันขึ้นว่าบล็อกหมดเลยอะ พวกมึงอะ
ไม่ถ้าบล็อกมัน
อันนี้ได้ปะ
เนี่ย ไม่ไม่ถ้าเดินเข้ามาในห้องท้ายมันก็ขึ้นขึ้นแถวเว้ย
กูชวนได้
อืมได้ละ ทำไมมันขึ้นว่าบล็อกวะ
ก็ไอไออัพอาจจะแบบปฏิเสธมึงตอนแรกอะไม่เลยคิดว่าบล็อกเลย
เออหรือว่ามันเป็นหมาวะ
เอ้า
<laughs> น่าจะใช่ว่ะกูดูทรงแล้ว
ทำไมทำไมวะทำไมวะ
มันเป็นบล็อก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 อะ เฮ้ย
เหรอ ไม่คิดว่ามันเหมือนไหม ไอ้เหี้ยยังไม่ได้ซื้อก่อนเลย
หมา
โอ้โหมึงรีบมา
ชัดเลย
อย่าคิดอย่าคิดมากไม่เป็นไร
เอ๊ะชิบก็เวลตั้งร้อยกว่ามึงมีเลือดพออยู่แล้ว
อันนี้คืออะไรเนี่ย
สติลสติลเมทเมทานอลไงเอาไว้ใช้ทำทดลองที่โรงเรียน
แมนทอสใช่ปะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เออ
ไม่เอาเอา
หมายถึงว่ามันหมายถึงว่ามันมันมาสุดท้ายหรือว่ามันเป็นอ๋อแค่เพรพนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่
เออ
อืม
หุย
ไม่ไม่ทำเอาไว้เติมรถ
เชี่ยชุดโคตรโดน
สีตุ๊บอ่ะไอ้เหี้ย เชี่ยกางเกงขาสั้น
ชุด ชุดนี้ยังโดนอะ
โชว์ขาอ่อน
เรียบร้อยโดนกูละ
เอาชุดเอซับนี่หว่าแล้วชุดกูอะ แป๊บนึงนะ เซ็กซี่กูอยู่ไหนวะ เชี่ยไม่มีเซ็กซี่เลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมีธรรมะทแมงอย่างเดียวเลยอ่ะไอ้สัส
มึงก็เปลี่ยนตรงไอ้นี่ดีเอาฟรีสไตล์ดี
นี่ชุดเซ็กซี่ของกู
ไป
นี่ใส่หน้ากากออกเหล็กไป <laughs> ใครจะใส่มา
เฮ้ยขาสั้นว่ะเชี่ยเพิ่งเห็น
เซ็กซี่สัตว์
โค้งสวย
โอ้โห
ใครลอยไวะไอ้เฮียไออัพอีก
ทาง
ไออัพไออัพแม่งกลิ้งอะแม่งลอยแบบฟอ
แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตัดได้แบบนี้เลยเหรอ
ไอ้เวน
อุ้ย
แซบ เออเราเส้นโคตรเร็วอ่ะ
ใช่แบบ
เป็นเหล็ก เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้ซับ
ยังไง โอ้ย
ดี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 เฮ้ย โอ้โห
ฝนตก
ขับเคลื่อนสี่ล้อเว้ยกูไม่กลัว แต่รถกูหนักสองตันกว่า
ดีฝนตก
รถกูมันช้าเหรอวะไอ้เหี้ย
ก็ใหม่แล้วทำไมอ่ะ
มันอยู่หลังสุดแล้วอ่ะ
รถมึงเร็ว
ไอ้เหี้ย เอสยูวี นำหน้าวะ
<laughs>
ทำมาเป็นพูด เอส ยู วี เหรอ
อุ้ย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 มีคนแซบ
เอส ยู วี มึงอย่าแซบให้มากนะ <laughs> ไอ้ขวา เย้
<laughs>
โอ้ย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  มาละฮะมายาฮีมายาฮูมายาฮามายาฮา
กูทำไมกูต้องขับตาม จี พี เอส วะ
นั่นดิ
แต่กูว่าหลงแล้วเนี่ย โคตรหลงอะ
ทำไมกูต้องขับตาม จี พี เอส วะแล้วกูโคตรหลงเลยเนี่ย ตัวไอ้เหี้ย
โอ้ย ใครมันบอกรถมัน traction เต็มวะ
เฮีย หน้ามาเฮียแล้วอะ
ไอ้เอาเข้าไปเลย
เดี๋ยวกูชนดันนะครับเข้าไป เพกาซัส ไม่น่ารับโทรศัพท์
โอ้คราวที่แล้วเอ้ยที่กูเคยเล่นกับเพื่อนอ่ะกูเอาคุรุมะมา แล้วก็นั่งกันสี่คนเลย
มาอยู่ไหนกันก็ไม่รู้อะ จุดแดงไม่งเต็มเลย ไอ้สัส
ในบ้าน
ไม่แอบด้วย
จากไหนวะอ๋อ อืมหลบก่อน
ก็เข้าบ้านจริงเหรอวะ
อืม เดี๋ยวนะ
เต็มก่อน
ขับแทงเกอร์ไปเลย
เออขับเลยปะก็กูไม่เข้าบ้านแล้วนะเข้าบ้านแม่งตายง่าย
เออขับเลย
นี่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวกู cover ให้มึงไปก่อนเลย
ใช่
ไปชาร์จไฟดิ สวย
มัน แล้วกูต้องเอาโหรถบรรทุกจาก สักที่หนึ่ง
หัว
ไม่รู้
อยู่ไหนไม่รู้อะ
รถอยู่ไหนอะหัวมันอยู่ไหนอะ
อุ้ยไอ้ลอง
ไม่ออกแอบหลังต้นไม้แล้วไม่
หัวอยู่ไหนวะหัวรถบรรทุกอยู่ไหนวะ
ขับรถหา
แป๊บนึงนะ
รถบรรทุกอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ด้านหลังเหรอวะเออตรงไหน
ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น อยู่ข้างหลังถูกแล้ว กูเอาให้เดี๋ยวกูเอาให้ไม่เป็นไร
แต่กูปีนไปแบบกำลังถึงพอดีวะอ๋ออันนี้มึงจะขับวะหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขับก็ได้
มึงอะไรอ่ะ มึงขับอ่ะกูว่าขับรถมึงไป
สวยลอง
ไอ้ครับนั่งเด้อ
เอาดิ
ถอยไปเลย ได้ละไป
เชี่ยเราก็ไปทำรถติดไปไม่เป็นไร แบบรถมันเตี้ยแล้วมันยิงไม่โดด
<laughs>
<laughs> ทำไงดีวะ
ไอ้เหี้ย
ได้อะ
อ่ะอันนี้กูไม่รู้อ่ะรถกูมันเตี้ย
ค่อยๆมันยิงกูไม่โดนอ่ะแล้วกูก็ยิงมันไม่โดน
สวยแต่มันยิงแทงกูโดน
เออนี่ไงไอ้เหี้ย
ยังไง มึงนำไปก่อนเลย กูช่วย หลังหลังหลัง
หลังอ่ะ โอ้เหี้ยนี่ใช่
บูทว่ะไอเอิร์ธไอเอิร์ธช่วยบูทไอเอิร์ธช่วยบูท
โทษทีโทษทีกูไม่ได้มอง ไปไปไป
เชี่ยเราเดียวผ่าน
ปรบมือให้
<laughs> ซะ ไปเก็บน้ำมัน
เฟรนลี่
ไปไปไป นี่เลยวะ ไอ้เหี้ยกูแปลไม่ทันอีกละ
อืม
คอยเทร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งไว้ได้ชัวร์
อืม
อยู่ด้วยกันแล้วเว้ย
เอาวาร์ปกลับบ้านขี้เกียจ